กดรับทั้งหมดเลย นี่เลยจะได้ของประมาณนี้เนาะทั้งหมด ห้า โค้ด นี่ได้ประมาณนี้ แล้วก็ สวัสดีเพื่อนๆชาวชานมทุกคนทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่ผมในเกมศึกสามก๊กจอมราชันมังกรนะครับหรือว่า kod หรือว่า King of Dragon นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้ก็เปิดตั้งแต่เปิดให้บริการตั้งแต่เดือนมีนาปีนี้นะครับที่ผ่านมาก็ เป็นเกมแนวสามก๊กแนวเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบสามก๊กก็มาลองเล่นดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาทำการ อัปเดตแจกโค้ดนะครับที่มันยังน่าจะยังใช้ได้อยู่จริงๆเนาะซึ่งผมรวบรวมมาทั้งหมด ห้า โค้ดนะครับซึ่งทั้ง ห้า โค้ดนี้ จะไม่ได้เติมผ่านตัวเกมเนาะสำหรับผู้เล่นที่เคยเล่นแล้วเคยเล่นเกมนี้อยู่แล้วก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันไม่ได้เกมนี้ไม่ได้เติมโค้ดผ่านตัวเกมเนาะแต่จะไปเติมผ่านตัวเว็บลิงก์เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บลิงก์ไว้ให้นะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปทำการกรอกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆนะครับจะต้องสร้างตัวละครก่อนเนาะซึ่งเพื่อนๆจะต้องสร้างตัวละครไว้ก่อนเนาะแล้วจากนั้นก็ค่อยไปที่เว็บลิงก์นะครับแบบนี้ โอเคครับหลังจากที่เพื่อนๆคลิกที่เว็บลิงก์เข้ามานะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับมันจะถามเราถึงอ่ามันจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเติมโค้ดหรือกรอกโค้ดในเกมไหนนะครับมันจะมีสองเกมเนาะส่วนในเกมของเรานี่จะเป็นเกม King of Dragon เนาะเราคลิกเข้าไปเลย จากนั้นนะครับมันจะให้เรามันจะถามเราว่าเราจะเข้าสู่ระบบในอ่าในบัญชีไหนก็คือบัญชีที่เพื่อนๆทำการล็อกอินเข้าเกมไปนะครับเพื่อนๆล็อกผ่านอ่า Google หรือว่า Facebook หรือว่า Apple ก็ให้ล็อกอินตามนั้นนะครับโอเคครับหลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ล็อกอินผ่านมือถือเนาะมันก็จะเป็นเวอร์ชันของมือถือนะครับสำหรับใครที่ล็อกอินผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้ก็จะเป็นหน้าตาของพวกเดสก์ท็อปโน้ตเตอร์อะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้ามือถืออยากทำเป็น หน้าตาแบบเวอร์ชันพวกของ พี ซี โน้ตบุ๊กก็ง่ายๆครับอันนี้ของ Android เนาะกดไปที่จุดสามจุดข้างบนนี้นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างมันจะมีคำว่าเวอร์ชันเนี่ยเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับคลิกไปมันก็จะเป็นประมาณนี้ โหลดไปหนึ่งครั้งนะครับครับเมื่อกี้ผมทำการ โหลดอันนี้ไปเหมือนกับเว็บมันไม่ยอมให้เข้าโหลดเนาะที่ผมเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปก็ช่างมันครับไม่เป็นไรใครเข้าผ่านมือถือก็เป็นเวอร์ชันมือถือนี่แหละโอเคเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะบอกชื่อผู้ใช้ของเรานะครับคือก็คือชื่อผู้ใช้ที่เราทำการสมัครไปแหละอันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับเซิร์ฟเวอร์นะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่เพื่อนๆเล่นเนาะตอนนี้น่าจะมีเซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับ อักขระนี่มันหมายถึง โอ้แสดงว่าต้องบอกว่ามันแปลภาษาไม่ค่อย ไม่ค่อยถูกเนาะอักขระจริงๆมันก็คือชื่อ ชื่อของเรานะครับชื่อในเกมของเราเนาะจริงๆมันจะต้องของผมใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่ามันมาแปลให้ผมเป็นภาษาไทยสำหรับใครที่การงงนะครับก็ใครเข้าตัวนี้มาก็กันไม่ต้องให้มันแปลภาษานะครับให้มันเป็นภาษาอังกฤษไปเลยจะได้ง่ายๆจะได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอ่าไม่ต้องไม่ต้องงงเนาะเอาง่ายๆนะครับตัวนี้ครับตัวที่เป็นชื่อผู้ใช้นี่ก็คือน่าจะเป็นตัวอ่ารหัสของเกม นะครับตัวเซิร์ฟเวอร์ก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่น อักขระนี่มันหมายถึงชื่อชื่อตัวละครที่เราจะเติมเข้านะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการเติมโค้ดเกมนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะหนึ่งบัญชีเติมได้หนึ่งครั้งนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเล่นบัญชี Google บัญชีนี้เราเล่นอยู่เซิร์ฟนี้แล้วเราจะย้ายไปเซิร์ฟที่สองเนี่ยเราไม่สามารถเติมโค้ดที่เราเคยเติมในเซิร์ฟหนึ่งได้เนาะเพราะฉะนั้นนะครับจะเล่นเซิร์ฟไหนก็คิดดีๆก่อนนะครับหรือว่าจะเล่นตัวไหนก็คิดดีๆก่อนโอเคครับสำหรับโค้ดที่หนึ่งนะครับกรอกตามผมได้เลย โค้ดแรกนะครับเป็น cat gamer สิบเอ็ด นะครับโค้ดนี้เลย แล้วกดคำว่าไถ่ถอนเนาะจริงๆมันจะต้องเป็นถ้าภาษาอังกฤษมันน่าจะเป็นโอเคหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ นี่เลยแล้วเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะว่าเนี่ยมันเป็นโค้ด ถ้าโค้ดมันถูกเนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ให้เพื่อนๆเช็ค recheck อีกทีนึงว่าเพื่อนๆเติม user นี้ชื่อเกมนี้เซิร์ฟเวอร์นี้ตัวละครชื่อนี้เห็นไหมตัวละครผมชื่อตัวละคร character มันเปลี่ยนเป็นชื่อชานม เอส เอส เป็นภาษาอังกฤษแล้วเห็นไหม แล้วก็กด confirm อีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ก็จะได้ของอยู่ประมาณนี้เนาะสามชิ้นเนาะ โอเคต่อไปนะครับ นี่ผมกดแปลเป็นอังกฤษอ่าเห็นไหมถ้ากดแปลเป็นอังกฤษจะเป็น username อันแรกอันที่สอง server อันที่สามคือ character นะครับและอันที่สี่คือ item code เนาะ โอเคต่อไปนะครับโค้ดที่สอง โค้ดที่สองนะครับเป็น cat gamer ห้าห้า นะครับโค้ดนี้เลย ก็ตรวจสอบเหมือนเดิมนะครับปุ๊บถูกต้องก็ confirm ได้ของมาสองชิ้นเนาะโค้ดที่สอง ต่อไปนะครับโค้ดที่สามนะครับ โค้ดที่สามนะครับ cat gamer เก้าเก้า ได้ของมาสามชิ้นเนาะ ต่อไปนะครับโค้ดที่สี่กับโค้ดที่ห้าเนี่ยมันเป็นโค้ดที่เพิ่งแจกเมื่อเดือนพฤษภาเดือนเดือนนี้แหละเดือนพฤษภาแต่ว่ามันอาจจะค่อนข้างยาวหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งโค้ดทั้งหมดห้าโค้ดนะครับไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคมาดูโค้ดที่ห้ากันนี่ครับโค้ดที่ห้ามันจะยาวหน่อยเนาะเป็น kod F B หกหนึ่งสี่อะไรเลขมันเยอะมากนะครับโค้ดที่ห้า อ่าก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้ใต้คลิปแล้วกันโค้ดมันยาวเกินจริงๆครับกด redeem ไปเลย confirm ได้ของมาหนึ่งชิ้นเนาะน่าจะเป็นใบสุ่มเนาะสิบอันเลยเนี่ย แล้วก็โค้ดที่ห้านะครับเมื่อกี้ผมพูดโค้ดที่สี่หรือโค้ดที่ห้าถ้าพูดพูดโค้ดที่ห้าไปก็ขออภัยนะครับอันนี้โค้ดที่ห้าเนาะโค้ดที่ห้าก็ยาวเหมือนกันเนาะ ได้ของมาประมาณนี้เนาะทั้งหมดห้าโค้ดนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า อ่าจริงๆมันมีลิงก์อีกลิงก์นึงนะ โอเคครับสำหรับโค้ดที่สี่โค้ดที่ห้าที่ผมบอกว่ามันเพิ่งมันเพิ่งแจกเดือนนี้เนาะก็คือมันในตัวเพจเพจเขามันจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อยู่เนาะว่ามันจะมีลิงก์เนี่ย item code เนี่ย item code ตัวเนี้ย ตัวยาวๆเนี่ยบางตัวเนี่ยใช้อ่าตัวนี้จะใช้ได้ถึงแค่ไอ้ที่ลงตัวท้ายด้วยแปดเจ็ดห้าหนึ่งนี่เนาะมันจะบอกว่าได้อะไรบ้างแล้วก็ใช้ได้แค่ถึงวันที่สิบสองมิถุนายนหกหกอะไรเงี้ยแล้วก็ไอ้โค้ดเนี่ยที่ลงท้ายด้วยสามสี่แปดแปดเนี่ยใช้ได้ถึงสิบสี่เนาะนี่จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เพื่อนๆมาดูนะครับว่าโค้ดต่อไปมันจะมาอีกทีวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะในเดือนพฤษภายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบแปดนะครับสำหรับเดือนพฤษภาโค้ดใหม่จะมาอีกในวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบแปดของก็จะได้ตามนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปดนี้จะได้ตัวเลือกเลือกธาตุสี่ดาวนะครับวันที่ยี่สิบแปดน่าจะได้ของดีค่อนข้างดีอยู่เนาะสำหรับสายฟรีสายเติมครั้งแรกอะไรเงี้ยโอเคครับสำหรับ ลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ให้เพื่อนๆดูอีกนะครับเผื่อเพื่อนๆจะเข้ามาดูข้อมูลเนาะโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ตัวเกมกันก่อนดีกว่านะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็กลับเข้ามาที่ตัวเกมแล้วเนาะ ซึ่งของเนี่ยที่เราเติมไปนะครับนี่มีเลยเห็นไหม โค้ดที่เราเติมไปนะครับมันจะมีจดหมายมันขึ้นคำว่า จี เอ็ม เนาะหัวข้อคือ จี เอ็ม นะครับก็คือโค้ดทั้งหมดที่เราเติมไป กดรับทั้งหมดเลยนี่เลยจะได้ของประมาณนี้เนาะทั้งหมดห้าโค้ด นี่ได้ประมาณนี้ แล้วก็ โอ้โหมีอีกนะเนี่ยได้เยอะอยู่นะทำไปเล่นไป หมดแล้วครับนะเมื่อกี้ผมได้ตั๋วสุ่มมาอยู่เนาะเดี๋ยวเราเราไปลองสุ่มดูเลย เมื่อกี้ได้ตั๋วสุ่มของอันไหนมาเอ่ย เมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดได้ตั๋วสุ่มเป็นสีน้ำเงินเนี่ยเหรียญเนี่ยมานะ ได้กี่เหรียญ เกมเขาไม่ได้บอกเนาะว่าเหรียญเราเหรียญที่เราจะใช้สุ่มมันมันเรามีกี่เหรียญหรือว่าผมหาไม่เจอ เดี๋ยวไปดูในกระเป๋าก่อนนะครับ อ่านี้เปิดก่อน ตัวเลือกฮีโร่ระดับห้าดาว เลือกตัวไหนดีนะ เฮ้ยของมันเยอะอยู่นะเนี่ย อ่ามีตั๋วเลือกห้าตัวเลือกห้าดาวนะครับเป็นเป็นสองตั๋วนะที่เรามี ก็มีอะไรอีก ผมเห็นอีกเนาะ เอาเมื่อกี้มันมีตั๋วสุ่มสีน้ำเงินที่เราได้มาอยู่ไม่ใช่เหรอ มันเช็คยังไงเนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้หรือว่ามีโค้ดบ้างกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปหน่อยนะครับเดี๋ยวผมไปลองกดสุ่มดูก่อนผมงงแล้วเนี่ยเริ่มงงแล้วเนี่ย อ๋อ มาดูตรงนี้นี่เอง นี่ไงผมมีเหรียญสิบเหรียญเนี่ยที่สุ่มตรงนี้ สุ่มเป็น rare ฮีโร่ แล้วก็เหรียญสีเงินอีกสิบสี่เหรียญ อันนี้สุ่มเป็น rare ฮีโร่ เหรียญสีเงิน สีเงินสุ่มเป็นตัวอุปกรณ์ อ๋อ เหรียญเงินอุปกรณ์ครับ เดี๋ยวเราสุ่มอุปกรณ์เลย อุปกรณ์ก่อนดีกว่า ค่อยไปสุ่มฮีโร่นะครับ ลากลงมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า มีสีทองหนึ่ง อ่า สีทองสามนะครับ เปิดตัวนี้ก่อน เราก็เปิดตัวไหนก่อนดี ตัวนี้แล้วกัน สามดาว พัดแดง พัดแดงบ้างสามดาว สามดาวอีกแล้ว ขอสี่ดาว ห้าดาวไม่ได้ไง ฟูโอ้ได้เสื้อสี่ดาวก็ถือว่าดีอยู่ครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวไปสุ่มอันนี้ดีกว่า ไปสุ่มตัวนะครับ สุ่มตัวละคร มาดูกันครับว่ามันจะผมจะมีดวงหรือเปล่าครับ ค่อยๆปล่อย ขอสักสี่ สามสี่อันครับ โอ้โห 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 ได้ทองแค่สองอัน กดอันนี้ดีกว่า ขอเปิดกลางๆก่อนเลยกันแล้วกัน โอ้ สี่ดาวโจรผ้าเหลือง โอ้ แสดงว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวดีนะ เปิดดูเลย เจียงซือสี่ดาว เกลือมาก เกลือจริงๆ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปดูที่อันนี้ก่อน เรามีตัวเลือกอยู่นะครับ มีการ์ดเลือกเห็นไหม การ์ดธาตุ เอานี้ก่อนแล้วกัน นี้ก็ใช้ไปเลย นี้ก็ใช้ไปเลย โอเคครับ ต่อไปเป็นตัวเลือกธาตุ ธาตุนี่หมายถึงตัวที่เอาไว้มาอัพหรือเปล่านะครับ ถ้าผมไม่ไม่ไม่แน่ใจ อ๋อ ธาตุเป็นพวกมังกรอย่างนี้เหรอ เราเล่นสายอะไรดีอ่ะ ขอเป็นมืดแล้วกันนะ นี่แน่ ธาตุมืด แล้วก็เลือกฮีโร่ห้าดาวครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะว่าจะเล่นไปเป็นธาตุไหนน้ำไฟแล้วก็ดินหรือใบไม้นี่ไม่รู้เหมือนกัน มืดแสงอะไรพวกเนี้ยแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ <laughs> ว่าจะเล่นตัวไหน เอาไปเลือกตัวที่เองตัวที่ตัวเองชอบแล้วกัน ผมเอาเป็นกวนอูแล้วกัน นี่เดี๋ยวกวนอูมา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแจกโค้ดทั้งหมดห้าโค้ดเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีมากกว่าห้าก็เม้นบอกกันหน่อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง News Chanom กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ